สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มยำหัวปลาช่อนค่ะ พี่น้องนะคะ ต้มยำน้ำใสหัวปลาช่อนนี่ปลาเรามาจากบ้านนอกนะคะ โตแล้วก็เอียบมากค่ะ พี่น้องนะคะโอ้ยบักหลายหัวซ้ำนี่โตสุขนาดใดค่ะ พี่น้องนะคะ เครื่องต้มยำของเยามาเบิ่งค่ะ พี่น้อง อย่างแรกคือมะเขือเทศใส่แน่นๆจุกๆเลยค่ะ แล้วก็มะขามเปียกค่ะ อันนี้ก็คือข่าใบมะกรูดค่ะ หอมแดงตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะคะพี่น้องรากผักชีแต่ที่สำคัญนี่ค่ะ พี่น้องก็คือใบกะเพรานะคะ ใส่หอมๆอยากจะใส่เทื่อบักนาวเทื่อบักขามเปียกนะคะ พี่น้องแล้วก็จะใส่พริกทอดกรอบด้วยค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะก่อนอื่นเราใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ปลามันโตใหญ่นะคะเราก็ต้องใส่เน้นๆนักๆเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะ ตะไคร้รากผักชี ใส่ลงไปนี่ค่ะหลังจากนั้นมะขามเปียกกับใบมะกรูดค่ะพี่ยอดใส่มะขามเปียกน้ำเพราะว่ามะขามเปียกมันจะให้รสชาติเปรี้ยวแบบบ่เปรี้ยวโดดนะคะพี่น้องเปรี้ยวหวานๆเปรี้ยวกลมๆนะคะ ส่วนบักนาวเราต้องเพิ่มแบบว่าถ้าจะได้เปรี้ยวๆเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แต่จะเน้นมะขามเปียกเป็นหลักค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เกลือลงไปสักหน่อยหนึ่งค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเล็กค่ะ กลางๆเนาะค่ะ พี่น้องจะสอนโต๊ะเล็กมันเป็นอย่างไรนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะสีเบิ่งนี่ค่ะ ช้อนแกงนะคะ พี่น้องมันจะเป็นสองใส่นะคะ อันนี้คือช้อนใหญ่นะคะ อันนี้คือกลางลงมาค่ะกับเท่าเป็นกับปลาสอนสร้างสองสอนนี่ละมั้งค่ะให้เย้าเดาโบผิดนะคะนี่นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปแบบบ้านนี้เลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ค่ะ ทีนี้เราก็ต้มให้น้ำสมุนไพรเขาออกมาเดือดๆค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องเราก็จะใส่ปลาลงไปหัวปลาด้วยค่ะ พี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือยิบลงไปทีละชิ้นหัวใหญ่แห้งค่ะ นี่จะสีเลยอะใส่ให้หมดป๊าดกินได้สองมือเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ บ้านป่านะคะ พี่น้องเราอยู่ไก่ซี่นะคะ ไก่ซี่ไก่มุ่งนะคะบ้านเรามีน้ำมีปลาค่ะพี่น้องก็เลยบ่อึดเรื่องปูปลาหน้าน้ำค่ะ พี่น้องนี่ค่ะสำนีของเย้านี่ถ้าเป็นอยู่บ้านเย้าโอ้โหเป็นสวรรค์เลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าบ้านเย้ามันบ้านโคกบ่มีปูมีปลาบ่มีหยังค่ะ พี่น้องทุกอย่างต้องซื้อกินเนาะค่ะแต่ว่าบ้านป่าเพิ่นนี่เพิ่นอยู่แถว ยโสไก่ไก่ชี่ไก่ม่วนค่ะพี่น้องถ้าขยันหากินก็สิได้จังซี่ล่ะค่ะหัวปลานะคะบ่อยากคิดเลยค่ะหัวขนาดนี้โตสิขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องป้าสิเฮ็ดสมขายล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะรอให้น้ำเดือดค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจักหน่อยนึงเดี๋ยวใส่ใส่น้ำลงไปอีกเพราะว่าหัวปลามันเยอะแล้ว น้ำซ้ำนี่มันหน่อยไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องค่อยช้อนฟองไปเรื่อยๆค่ะ ฟองคนก็จะเป็นฟองเข้าน้ำเข้าปลาน้ำอีหยังสิล่ะค่ะพี่น้อง ช้อนออกจักหน่อยนึงค่ะ แบบนี้ค่ะโอ้เป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเลย ขายยุงเพจนี่แข้งคักเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป เพราะว่า ต้องการให้มะเขือเทศนั้นมีรสชาติของมันนะคะยายก็จะใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอให้ปลาสุกมากค่ะ นี่ค่ะใส่ฟองออกก่อน หอมหวนๆค่ะ เดี๋ยวย่าก็รอปลาสุกจักหน่อยนึงนะคะย่าจะชิมรสเบิ่งว่าถ้ามีความเปรี้ยวความเค็มความหยังนี่แหละย่าก็จะไม่ตักใส่ชามออกมาปรุงนะคะก็ ซ้ำนี้เลยค่ะอาจเติมพริกเติมหยังเข้าไปนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันยังเปรี้ยวหน่อยค่ะพี่น้องย่าจำเป็นต้องตักออกมาใส่บักนาวค่ะเพราะว่าถ้าใส่ไปในหม้อเนี่ยค่ะมันก็จะเปลืองมะนาวอะไรอย่างหนึ่งมันจะขมค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปนี้เลย ช้อนฟองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนสักนิดนึงค่ะ มะขามเปียกปั่นหนึ่ง ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเอาผักชีมาใส่น้ำก่อนค่ะพี่น้องเวลาต้มสุกแล้วค่ะ หอมห่วยๆค่ะ นี่ค่ะความพิเศษของเราจะใส่หอมแดงบุบลงไปนะคะพี่น้องย่าสบโขกบัวตำนะคะจะไม่ตำให้ละเอียดแต่เราจะใส่แบบบุบๆนี่ค่ะเวลาเขาสดเขาจะได้กินหอมแดงค่ะพี่น้องแซ่บ อันนี้โคตรไหนละค่ะที่นี่ หลังจากนั้นเราจะชิมรสสักหน่อยหนึ่งค่ะ อืมอร่อย มะขามอ่อนเปรี้ยวพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเติมเกลืออีกสักหน่อยนึงนะคะต้มยำหนึ่งยำสำคัญใส่น้ำปลาด้วยค่ะพี่น้องอยากจะใส่เกลือลงไป ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ใส่ชูรสอีกหน่อยนึงค่ะ หนึ่งช้อนชามันหมอใหญ่นะคะพี่น้องจะเป็นต้องใส่ประมาณนี้ กินได้สองมือพอละค่ะต้มยำหัวปลาหมอนี่ หลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ จะบ่ใส่เผ็ดหลายเพราะว่ากินกันหลายคนค่ะผู้ที่บ่กินเผ็ดก็มีค่ะพี่น้องนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ใบกะเพราลงไป กับผักชีนะคะใบกะเพรากับผักชีใส่ลงไปค่ะ ตอนแรกย่าว่าจะเติมน้ำนะคะพี่น้องเข้าปลาเริ่มซุกน้ำกำลังพอดีค่ะบ่ต้องเติมก็ได้นะคะพี่น้อง ชิมรสอีกหน่อยนึงค่ะ หืม พี่น้อง มาเด้อค่ะ ต้มยำหัวปลาคอใหญ่นี่ค่ะบีให้บักเขือเทศ ออกมาก่อน จะสีเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะโรยด้วยพริกกรอบ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จต้มยำหัวปลาช่อนค่ะพี่น้องหัวปลาคอใหญ่ๆค่ะรสชาตินะคะก็จะคือเป็นแบบต้มยำทั่วไปแล้วค่ะพี่น้องมีเปรี้ยวมี เค็มนะคะพี่น้องนี่ค่ะในเย้าบริยกให้เบิ้งนะคะพี่น้องบริเอาออกไปเบิ้งหม่องอื่นนะคะนี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องเมนูอาหารอีสานบ้านเฮานะคะคิดว่าเป็นอาหารอีสานนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะเอาสวยเอาซ่ามาตักกินต้มยำหัวปลาคอใหญ่กินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะพี่น้องเต็มหม้อบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆจ้ะ